ก็เช้าๆมานะครับ ก็ ทานบุฟเฟ่ต์นะ ผมว่าที่นี่ก็โอเคเลย จริงๆแล้วมันเยอะมากนะครับ <laughs> แต่อันนี้เท่าที่ผมกินเนาะ อันนี้แปลกดี ข้าวต้มไก่กัมพูชา นะครับ แต่ผมเอาพวก เอ่อ ขิงอะไรใส่ไปด้วยนะครับ เลือกพักที่นี่ก็เพราะบุฟเฟ่ต์นั่นแหละ <laughs> เอาบรรยากาศโซนอาหารยามเช้านะครับ ที่เสม็ดวิลล่ามาฝากครับ นี่คืออ่าวไผ่เกาะเสม็ดนะครับ ตรงบริเวณรีสอร์ทที่ชื่อว่าเสม็ดวิลล่า แล้วก็ซิลเวอร์แซนด์นะครับ วันนี้ มีแดดเป็นบางช่วงแล้วก็ มีเมฆมากเป็นบางส่วน ตอนนี้ แดดร่มนะครับ เพราะว่า มีเมฆ ค่อนข้างเยอะ ก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแดดเยอะเนี่ย <laughs> มันแสบตา แล้วก็ร้อน แต่แสงบน แสงในท้องทะเลอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ถ้ามีแดดจะแสงสวยกว่านี้นะครับ เก็บเอาบรรยากาศมา ฝากครับ